อ้าวนะมาดูนะปิดท้ายด้วยความคิดเห็นจาก นะ เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับคุณนาลี รับชมทุกวันค่ะจากสปป.ลาวโอ้พี่น้องลาวเรานะ พี่น้องนะเพื่อนบ้านเรา ฟังแล้วหนู หนูเข้ากับสภาวะที่ท่านบรรยายค่ะ คือมันตรงกับสุภาษิตลาวที่ว่า ไม้คดเอาไว้ เฮ็ดขอ เหล็กงอเอาไว้ เฮ็ดเกี่ยวอืม คนคด เลี้ยว เอาไว้บอดี้ว่างั้นโอ้ โอ้ ไม้คดยังเอาไว้ทำขอได้ว่างั้นนะเออเหล็กงอนี่ยังเอาไว้เฮ็ดเกี่ยวคือเอาไปทำเกี่ยวเกี่ยวข้าวได้นะเอาไปเกี่ยวสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นะเออไม้คดนี่ก็ยังไปใช้ประโยชน์ได้เอาไว้เฮ็ดขอได้นะมันจะของอข้องอแต่บางทีก็เอาไว้ตักเอาไว้เป็นตักน้ำตักอะไรได้นะลงไปมันมีอ่ะตัวงอไม้งอก็ยังใช้ประโยชน์ได้ นะเอาไว้เฮ็ดขอได้เอาไว้เฮ็ดขององอได้เหล็กงอเอาไว้เฮ็ดเกี่ยวได้เอาไปทำเกี่ยวเกี่ยวอะไรก็ได้เด็กงอนะเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรอะไรเกี่ยวสิ่งนั้นสิ่งนี้ คน คด คดค้นคดเลี้ยว เอาไว้บอดีนะ <laughs> ต้องอ่านภาษาลาวนะ คนคดเลี้ยวเอาไว้ไม่ดีนั่นเองนะบอดีไม่ดี <laughs> สาธุข่าวมากันเออฟังเข้าใจนะดีนะวันนี้ได้ธรรมะมากขึ้นนะนี่ได้รายละเอียดขึ้นอ่าดี <laughs> นะ เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรมนะคุณ สุภรัตน์นะฟังอาจารย์ทุกวันได้ปัญญาพาพ้นทุกข์ทุกครั้งที่ฟัง ขอบคุณอาจารย์และพี่ๆจิตอาสาทุกท่านที่เสียสละ อาจารย์พูดถูกค่ะช่วยคนไม่ลดกิเลสช่วยยากที่สุด <laughs> จริงนะ นี่ฟังเข้าใจแสดงว่ามีสภาวะ <laughs> ช่วยแล้วมันมันมันยากนะมันขุนไม่ขึ้น นะแล้วแล้วเราก็อ่านสภาวะของเราว่าเราทุกข์ไหม ทำดีที่ทำได้ ทำดีที่ทำได้ดีที่สุดค่ะอาจารย์อ่าถูกต้องถูกต้องอ่าดีเข้าใจก็ดีแล้ว คุณจา ฟังอาจารย์พรเทพพูดถึงสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่กำลังเป็นที่สนใจของแพทย์แผนไทย สมุนไพรตัวนี้จะเป็นทางช่วยประชาชนที่ไม่เข้าใจเรื่องกรรม และยังไม่เข้าสู่พุทธะ ที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายและปลูกได้เองค่ะอ้าวได้ก็ใช้กันไปตามฐานของแต่ละท่านแต่ละท่านใครใช้แล้วได้ผลดีก็ใช้ไปนะก็ดีนะมีทางเลือกให้ใครใช้แล้วได้ผลดีก็ใช้ไปใครใช้แล้วมันเท่าเดิมหรือแย่ลงก็แปลว่าไม่ถูกกันนะก็หาอย่างอื่นใช้ก็ไม่ต้องใช้แล้วก็ไปหาอย่างอื่นใช้นะก็ดีเอาช่วยกันคนละไม้คนละมือเหลี่ยมนั้นมุมนี้ช่วยกันไป นะให้เหมาะกับฐานของแต่ละท่าน <coughs> ยูทูป หมอเขียวทีวี นะคุณกุลฉัตร ความสำเร็จทางโลกมีมากเท่าไรอัตตาก็มากเท่านั้นจากประสบการณ์ค่ะเออแสดงว่าเข้าใจ นะถ้าไม่ลดกิเลสแล้วก็อัตตามากเลยแหละช่วยยากเลยแหละนะ นะคุณปิยรัตน์ ช่วยคนที่ช่วยได้ก่อนปล่อยวางคนที่ช่วยไม่ได้ทำตามหมอเขียวดีค่ะนะพรหมวิหารสี่ประโยชน์มากโทษน้อยสาธุค่ะอ่าดีเข้าใจก็ดีแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็ทำอย่างนั้นแหละอาจารย์ก็ทำตามพระพุทธเจ้าทำตามพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะก็ทำอย่างนั้นนะนะ เอาละนะถ้าทำแล้วมันก็พ้นทุกข์ดีนะผาสุกดีแล้วก็เจริญรุ่งเรืองดีเจริญทางธรรมนะไม่ใช่เจริญทางโลกนะเจริญดี อ้าวรายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน